สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ ตอนนี้เราแสดงช้างนะคะ ในรอบบ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันคุณหมอนะคะ คุณหมอยังไม่กลับนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาพี่อ้วนมาฉีดตูดฉีดตูดพี่อ้วนมองไว้รอแล้ว พี่อ้วนเห็นคุณหมอ <laughs> หดไว้รอแล้วนะคะ นึกว่าแต่จะไม่ได้ฉีดนะคะพี่นี่กล้วยนี่พันยนมาให้นี่กล้วยนี่ หน่วยหนึงนี่ โอ้ มาตอนนี้โล่งไม่มีช้างเลยนะคะไม่มีช้างสักเชือกเลย มีพี่อ้วนอยู่เชือกเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ มาถึงก็เดี๋ยวคุณหมอกำลังจะ กำลัง จัดยาอยู่นะคะ อ่ะพี่อ้วนกินกล้วยรอครับ กินกล้วยรอครับ โอ้ เอาเป็นหวีเลยบ่อ้วนฮะเอาเป็นหวีเลยบ่ให้เป็นเครือไม่ใช่จะกินแต่เครือเลยบ่ ตอนนี้เอากล้วยมาหลอกล่อไว้ก่อนนะ กล้วยมาหลอกล่อไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาพี่อ้วนนะคะหลังจากที่ ไม่ได้เจอเข็มมารอบที่แล้วเจออยู่เนาะ ไม่ได้เจอมา ไม่ถึงเดือน <laughs> เพราะว่าเดือนที่แล้วก็ฉีดอยู่ เดือนนี้ก็ฉีดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ายังคุณหมอยังทันอยู่ ตอนแรกถ้าถ้าคิดว่าคุณหมอกลับแล้วเราจะไม่ได้ฉีด
หมอยาเติมจีมามานี่แน่
แต่นี่คุณหมอยังไม่กลับนะคะแล้วก็เลยพาพี่อ้วนแวะมาฉีดตูดต่อเลยนะคะ หลังจากที่แสดงช้างรอบบ่ายเสร็จนะคะ
ฉีดให้ยาเรื่อยๆเลยคุณหมอ
ยาที่จะฉีดนี่ก็น่าจะเป็นยา วัคซีนบ่
ฮะ หมอจะกลับง่ายวะล่ะ
รอไหม <laughs> ไม่รู้ว่าคุณหมอจะกลับหรือยังนะคะ
ผมพอดี พอดีผมเตรียมของเตรียมช้างเตรียมชุดอะไรมารับคณะเขาอยู่
เพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราต้อนรับคณะนะคะเราก็มาไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้ให้น้องขี่มาคนละเชือกพร้อมกัน
เดี๋ยวรอดูพี่อ้วนนะคะเอาคุณหมอมาแล้วค่ะ คุณหมอมาแล้ว
ทำ หมุน
<laughs> หมอมาแล้ว
จากให้หมอ
โอ้ยหันก้นไปรอเลยพี่อ้วนจ๋า
เอ้า ชื่ออะไรครับทองคำครับ
<laughs> ฉีดตูดฉีดตูดครับ โอ้ยพี่อ้วน พี่อ้วน พี่อ้วนใจเย็นลูกพี่อ้วนใจเย็นสับขาแล้วโอ้ยเนาะ
มันใหญ่มาก
ดูโอ้ยเนาะ
ม็อบม็อบม็อบ
ต้องนอนต้องนอนเอา ต้องนอนเอา ยิ่งฉีดยิ่งกลัว
ผมมองไม่เป็นครับผมไม่ได้เรียนครับ
เออเอานอนลงนอนลงนอนลงก่อนนอนลงก่อนโอ้ยหดไปทาแล้ว เออต้องใช้วิธีนี้นะคะให้ยืนไม่ได้ อ่าอีกนิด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 โอ้ เรียบร้อยขอบคุณคุณหมอนะคะ เดี๋ยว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 
อันนั้นเนี่ยคิดแต่เราก็ใส่ไปทีเดียว
อันนี้มียาไหมแหลนอ๋อ เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยโอ้เอากล้วยมาปลอบใจเอากล้วยมาปลอบใจหน่อย
ยังก็เมาล่ะ
อืมอ่ะเหลืออีก เหลืออีกสองเชือกนะคะน้องไข่มุกกับชายเล็กนะคะ
คุณหมอเหลืออีกสองตัวนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอา ตุ้ยนุ้ยแล้วก็
คืนนี้แหละ
ชายเล็กมานะคะ พี่ทองคำก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาของ ชายเล็กกับหญิงเล็กกันนะคะว่าจะกลัวเหมือนพี่ทองคำหรือเปล่านะคะ ตุ้ยนุ้ยมาแล้วนะ เดินมาแบบรีบเร่งว่ะ วันนี้ส่วนพี่ทองแท่งก็เป็นหน้าที่ของพ่อใหม่นะคะ ไปไปตุ้ยนุ้ยไป ทองแท่งไปครับ ไปเรียบร้อยดูดูท่าเดินดูท่าเดิน โอ้สุดยอด มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย รีบกว่าพี่อีกดินี่เอา เอากล้วยมาหลอกล่อด้วยนะคะโอ้รีบมา ไม่รอพี่ทองแท่งเลย อ่ะไปไป ไปครับไปครับ ไปแล้วนะคะ ไข่มุก ไข่มุกเอาก่อนพี่ทองแท่งเลยนะคะดูปฏิกิริยาของไข่มุกโอ้เริ่มหดแล้วโอ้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  เก่งนะเก่งก็ทองคำอีก เอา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 โอ้เก่ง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  โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ต้องค่ำนอน
ทองคำไขว่ขาหลังเนาะ โอ้ยเก่งค่ะเก่งค่ะลูกสาวลูกสาว สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปแข่งกันกันเลยก่อนเที่ยง
เอออ่ะต่อไปเหลือพี่ทองแท่งนะคะพี่ทองแท่งวันนี้มากับพ่อใหม่นะคะคุณปู่ก็ไปนานะคะ พ่อใหม่นี้สามารถขี่ได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งสีเชือกเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำทองแท่งน้องไข่มุกหรือว่าแม่ทองคูณนะคะ วันนี้ชายเล็กก็ มาฉีดยารับหน้าที่โดยพ่อใหม่นะคะตุ้ยนุ้ยเก่งอ่ะ ตุ้ยนุ้ยสุดยอดเลย อันนี้ก็เป็นน้องชายพ่อใหม่นะตัวใหญ่กว่าพี่อีก <laughs> น้องปีเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องเรียนอยู่ที่สุรินทร์นะคะ แต่ตอนนี้รอชายเล็กนะคะโอ้นี่ขอกินอย่างเดียวเลย อ่า ไข่มุกบอกมีอีกไหมกล้วยมีอีกไหม <laughs> มีอีกไหมกล้วยมีอีกไหม โอ้ถูกใจหนูเลยกล้วยเยอะมากเลย ขออย่างเดียวเลย <laughs> ขออย่างเดียวเลย
เขาบอกว่าห้องนี่
เดี๋ยว รอชายเล็กนะคะ
ขนาดวันนี้ห้องย้อนหยัง
กล้วยเบิร์ด
ไปรุดมือไปไปไว้มันเจ็บ ห้อง
อ่ะมาแล้วค่ะ คุณหมอ คุณหมอมาแล้วได้อ่ะพี่ทองแท่ง ทองแท่ง ถึงคิวหนูแล้วลูกถึงคิวหนูแล้วครับ อ่ะ
ตั้งไปแล้วเต้มันจิ้วประจำเลย
โหดมีโหดมีโหดอยู่นะเออแต่ว่าง่ายนะ ง่ายง่ายง่าย เออทองแท่งนี่ง่ายที่สุดเลย อ่ะนวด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 ประคบประคบไม่ให้มันบวมนะคะ โอ้ง่าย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  ชายเล็กชายเล็กกับหญิงเล็กนี่ง่ายค่ะง่ายสุดยอดเลย โอ้ ขอบคุณคุณหมอลงกรนะคะที่ได้มาตรวจดูแลสุขภาพให้กับเด็กๆนะคะ ของเราไม่มียาของเราไม่มียาค่ะขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้านค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน จอง
เดี๋ยวมาไปนั่งต้นไม้
ไปไข่มุกกลับบ้านลูก ขากลับบ่มีเสบียงเด้อ <laughs> ไป กลับบ้านค่ะ เสร็จเรียบร้อยสามเชือกนะคะพี่ๆก็เปรียบเทียบดูกันเอาเองเนาะว่าใครที่กลัวเข็มที่สุดนะคะตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ